ไทพังโคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่ประจำวันอัปเดตข่าวสารวันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งนะคะณปัจจุบันนี้ธนาคารออมสินได้ปล่อยสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสช่วยกลุ่มที่ไม่มีข้อมูลเครดิตให้เข้าถึงสินเชื่อพบยอดคำขอเกินทะลุเป้า สี่แสน รายสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศอัปเดตข่าวสารประจำวันวันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะสำหรับท่านไหนที่มีความสนใจในเรื่องของสินเชื่อธนาคารออมสินได้ปล่อยกู้ค่ะเกี่ยวกับการสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะคะเนื่องจากนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้กล่าวว่าหลังจากที่เริ่มเปิดให้ส่งคำขอเข้าร่วมโครงการสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานั้นพบว่ายอดการส่งคำขอนะคะเข้ามามากกว่า สี่แสน รายภายใน สอง สัปดาห์จากเดิมที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีการอนุมัติ สามแสน รายนะคะวงเงินอยู่ที่ สี่พัน ล้านบาทในปีแรกขณะนี้ธนาคารออมสินอยู่ระหว่างการพิจารณาคำขออนุมัติตามจำนวนดังกล่าว ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายสำหรับโครงการสินเชื่อในครั้งนี้นะคะเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีประวัติในเครดิตในการขอสินเชื่อกับธนาคารใดมาก่อนหรือเคยยื่นคำขอแล้วแต่ไม่ผ่านเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงซึ่งไม่เคยมีธนาคารที่ปล่อยให้กับคนกลุ่มนี้มาก่อนนะคะโดยสินเชื่อดังกล่าวเป็นการให้สินเชื่อที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบสถาบันการเงินและได้รับโอกาสนะคะในการสร้างประวัติเครดิตทางการเงินที่ดีเพื่อจะได้ต่อยอดสำหรับการขอสินเชื่ออื่นๆต่อไปในอนาคตสำหรับการดำเนินการในเฟสถัดไปนะคะคงต้องรอการปล่อยสินเชื่อกลุ่มแรกไปก่อนอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนจึงจะมีการประเมินอีกครั้งขณะเดียวกันนะคะเมื่อดำเนินการโครงการครบหนึ่งปีแรกก็จะมีการประเมินผลการดำเนินงานว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ก่อนที่จะดำเนินงานในเฟสถัดไปตามเป้าหมายที่จะขยายผลการอนุมัติสินเชื่อถึง หนึ่ง ล้านคนภายใน สาม ปีซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการใช้งบประมาณของธนาคารออมสินในฐานะธนาคารเพื่อสังคมสำหรับโครงการสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ และไม่มีหลักค้ำประกันหรือบุคคลค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนและระยะเวลาในการชำระคืนนะคะกู้ไม่เกินหนึ่งปีปลอดชำระเงินต้นสามงวดแรกโดยจ่ายเพียงดอกเบี้ยเพื่อให้โอกาสในการตั้งหลักก่อนในการคืนเงินนะคะโดยผู้ที่จะต้องขอสินเชื่อนะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่แน่นอนและสามารถติดต่อได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการให้กู้ความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืนจะพิจารณาเป็นหลักผู้ที่สนใจนะคะสามารถจองสิทธิ์ได้หรือยื่นคำขอสินเชื่อได้ที่แอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ นี่ก็คือเป็นข่าวดีจากทางด้านของธนาคารออมสินนะคะ ที่มีสินเชื่อดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าประสงค์อยากจะขอสินเชื่อในส่วนเครดิตนะคะ การสร้างโอกาสช่วยเหลือกลุ่มคนที่ไม่เคยมีเครดิตใดๆมาก่อน ก็สามารถยื่นคำขอได้นะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศไทยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลดีๆ อัปเดตข่าวสารประจำวัน ไม่อยากพลาดข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ